เบื้องลึกประชาธิปัตย์วืดเก้าอี้รัฐมนตรีค่ะเจอเกมเหนือชั้นลุงป้อมค่ะเพื่อไทยทุบซ้ำไม่เชิญร่วมรัฐบาลค่ะ พรรคพลังประชารัฐค่ะได้ออกแถลงค่ะซึ่งสาระสำคัญนะอยู่ที่ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะได้ส่งรายชื่อบุคคลค่ะซึ่งพรรคเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรคจำนวนสี่ท่านค่ะไปให้นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรผ่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งและบุคคลใดๆทำให้ประชาธิปัตย์ค่ะวืดเข้าร่วมรัฐบาลค่ะ แหล่งข่าวค่ะระบุบอกว่ายังไม่มีการเทียบเชิญให้พรรคประชาธิปัตย์ค่ะเข้าร่วมรัฐบาลแต่อย่างใดค่ะและหากมีการส่งเทียบเชิญให้ร่วมรัฐบาลจริงตามข้อบังคับพรรคค่ะระบุชัดเจนว่าจะต้องมีการประชุมร่วมระหว่างกรรมการบริหารพรรคและก็สสของพรรคนะเพื่อมีมติร่วมกันในนามพรรคค่ะว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่ค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะพรรคพลังประชารัฐได้ออกแถลงการซึ่งสาระสำคัญค่ะอยู่ที่ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ส่งรายชื่อบุคคลซึ่งพรรคเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรคจำนวนสี่ท่านไปให้นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรผ่านนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริย์เดชค่ะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือบุคคลใดๆนะคะเป็นบุคคลและก็ตำแหน่งเดิมในสมัยรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินค่ะขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างขั้นตอนของทางสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะจะได้ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติตามกระบวนการต่อไปค่ะก่อนหน้านี้ค่ะวันที่ สิบเก้า สิงหาคมค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะได้ยอมรับกับสื่อนะบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ไม่มีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีพร้อมบอกว่าพรรครัฐบาลเขาไม่เอาค่ะทั้งนี้นะก็มีข่าวลับวงในนะได้มีการพูดถึงก๊วนวายค่ะที่มีนักการเมืองใหญ่จากสองพรรคด้วยกันนะคะแล้วก็ยังมีนายทุนใหญ่คนหนึ่งค่ะรวมถึงนายพลเพื่อนของบิ๊กป้อมเนี่ยได้มีการพูดคุยกันมีการพบปะกันนั่นเองนะคะขณะเดียวกันก็มีข่าวสะพัดนะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐว่านายทักษิณได้บอกกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะบอกว่ารัฐมนตรีของพรรคจะต้องไม่มีคนนามสกุลวงสุวรรณนะรวมถึงต้องไม่มีชื่อของพลตำรวจเอกพัชรวาทรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาร่วมในครม.ของแพทองธารหนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งต่อมาค่ะก็ยังมีกระแสข่าวอีกนะบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์จะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะคะโดยนายชวนหลีกภัยค่ะในฐานะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะได้ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวที่พรรคประชาธิปัตย์จะร่วมรัฐบาลนะบอกว่าขณะนี้ยังไม่มีมติของพรรคนะแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยประชาธิปัตย์จะต้องเคารพมติพรรคนั่นเองค่ะแต่ล่าสุดค่ะมีรายงานจากพรรคประชาธิปัตย์นะถึงความคืบหน้าในการฟอร์มคณะรัฐมนตรีค่ะของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะบอกว่าหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์ลักษณะไม่ปิดทางให้พรรคประชาธิปัตย์นะเข้าร่วมรัฐบาลประกอบกับการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคได้มีมตินะคะมอบอำนาจให้หัวหน้าพรรคและก็เลขาธิการพรรคค่ะมีอำนาจเต็มในการเจรจาและตัดสินใจร่วม เข้ารัฐบาลนั่นเองนะคะในกรณีที่มีการเทียบเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลซึ่งตลอดสองวันที่ผ่านมาค่ะนายเดชอิศขาวทองค่ะสสสงขลานะคะและก็เลขาธิการพรรคเนี่ยได้ประสานพูดคุยผ่านคนใกล้ชิดของนายทักษิณว่าพร้อมที่จะเข้าร่วมรัฐบาลตามดีลเดิมนะคะในช่วงการตั้งรัฐบาลเพื่อไทยยุคเศรษฐาทวีสินที่ฮ่องกงนั่นเองค่ะและนำยี่สิบเอ็ดสสพรรคประชาธิปัตย์ค่ะโหวตสนับสนุนนายเศรษฐาให้ขึ้นเป็นนายกนะสวนมติพรรคมาแล้วค่ะแล้วก็ขอให้มีการเทียบเชิญมาอย่างเป็นทางการนะเพื่อสามารถชี้แจงกับสังคมสมาชิกและก็ผู้สนับสนุนของพรรคได้ค่ะซึ่งแหล่งข่าวระดับรองหัวหน้าพรรคค่ะได้เปิดเผยว่าเดิมเนี่ยในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะคะมีความประสงค์ที่จะขอตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะคะโดยคาดว่าเมื่อมีการเกลี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีให้กับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมค่ะจะมีการสลับสับเปลี่ยนกระทรวงค่ะจึงมีการสลับเก้าอี้รัฐมนตรีใหม่คงจะไม่ได้เก้าอี้รัฐมนตรีตามที่ต้องการค่ะและยิ่งเกิดปัญหาขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐในปีกของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะกับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสค่ะในการส่งรายชื่อว่าที่รัฐมนตรีค่ะซ้ำซ้อนจากสองกลุ่มค่ะจึงต้องรอความชัดเจนในการตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐโดยเน้นถึงจริยธรรมด้วยค่ะทั้งนี้จนถึงปัจจุบันค่ะยังไม่มีการส่งเทียบเชิญให้พรรคค่ะเข้าร่วมรัฐบาลแต่อย่างใดและหากมีการส่งเทียบเชิญให้เข้าร่วมรัฐบาลจริงตามข้อบังคับพรรคระบุชัดเจนว่าจะต้องมีการร่วมประชุมนะระหว่างกรรมการบริหารพรรคและก็สสของพรรคเพื่อมีมติร่วมกันนะในนามของพรรคว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่นั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ